สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube หรือว่าท่านผู้ชมผู้เข้ามาติดตามมาชม ช่อง YouTube สมบัติดั้มซิ่งนะครับ สวัสดีไปยังทีมงานรถดำรถแมคโคร สู่ขู่สุขคนนะครับ มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้อง กับ YouTube สมบัติดั้มซิ่งนะครับวันนี้ อยู่กับทีมงาน เสี่ยวิจิตร หุ้ยสุดสดีเนาะครับ ทาง บ้าน บากเฮานี่พี่น้องนี่อยู่ขามย่างมาเนาะครับ แลนดิน ไปถมที่ทางบ้านทลาดทากลางเฮาพี่น้อง ทีมงานมาแต่บ้านทรายขาวเนาะครับ เสี่ยวิจิตรนะครับ อยู่กับเจ้าโกบิโก้นะครับ โกเบ หรือว่ามักที่ HK 200เป็นรุ่นคุณปูแล้วล่ะพี่น้องเบื้องสภาพนะครับน่าจะ ใส่มาหลายปีแล้วพี่น้อง ใส่เครื่องยนต์มิตซูบิชินะครับ เป็นเครื่อง 6V 31 6 สูบ Direct Injection Turbo แรงมาอยู่ที่155แรงมาเนาะครับ เอา ฮีโน่ อันนี้145แรงมาครับ ขึ้นเนินสูงๆนี่พี่น้อง โอ้เกือบบ่รอดครับ เบิ่งเพิ่นขึ้นท่าสั้นๆกันนะพี่น้อง โอ้ลมแห้งพี่น้องเลยฟืดฟืดฟาดฟาดขอโทษขออภัยด้วยครับ เอา วืด วืดรอดบ่โอ้โห เอาอันนี้เต้าหอครับ175แรงมาครับล็อกกี้ น่าจะลั่น ประจำทีมงานครับสำหรับ อีเต้าหอนี่ โกเบ อ้าว โอ้ แถวนี้รู้สึกก็จะบวมพี่น้องนี่ เอา โอ้ นี่แหละครับมาเสียจังหวะช่วงนี้แหละครับรถมา ล็อกกี้195ครับวรเชษฐ์ เมืองไพร เดี๋ยวจะแค่200ครับโกเบโก้ ไปแท็กอยู่80เส้นพี่น้อง ดูเลย7ลูกเฉลี่ย2โตนะครับ จัดให้ทีมงานวันนี้ก็ เป็นโชเฟอร์บอยนะครับ โชเฟอร์บอย อุ้งจีเพิ่นก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 0.83 ลูกบาศก์เมตรนะครับ เจ้าโกบิโก้ มาลุ้นเจ้าล็อกกี้195แรงมาพี่น้อง เดี๋ยวดันขึ้นไปคักๆแล้วก็ไปเสียจังหวะรถสวนมาเนาะครับ เอาผ่านครับ เอามาเบิ่งบังเทกันพี่น้อง นี่เทดีแล้วครับ แล้ววัด ป่า วิเวก อัสลมหรือจังใดนี่แหละครับนี่ ก่อนที่ถึงนาทมนะครับ FC ครับ ใส่เครื่อง HO นะครับ ทีมงาน เสี่ยวิจิตร ทางบ้านทรายขาวนะครับ มีรถดำแลนอยู่กันอยู่5 คัน 6 คันครับมื้อนี้ เอา145ครับนี่จิโน่ เพิ่นสิเฮ็ดอีหยังนอเพิ่นสิเฮ็ดบ้านบ่ นะครับ มีคูโบต้า L5018 ครับ ผู้คนจัดหนักจัดเต็มอยู่นี่ครับนี่ เอาอีเต้าหอครับ175แรงมาครับ ล็อกกี้ ซื้อวางไหนโชเฟอร์
นะ
โชเฟอร์ซื้อวางไหนโชเฟอร์รถไถ
ลิ้นปิงครับลิ้นปิงลิ้นปิงกินผี
ลิ้นปิง
กินผี
ลิ้นปิงตีนผี
ครับ
เอาอีเต้าหอครับ175แรงมา อันนี้โชเฟอร์ตีนผีว่าสั่น ลิ้นปิงตีนผีว่าสั่นพี่น้อง เป็นผู้จัดให้นะครับ L5018 เพิ่นสิสร้างอิหยังอยู่พี่น้องบ่ทันได้สอบถามเพิ่นอยู่นะครับ เพิ่นสิเฮ็ดอิหยัง ถมที ทีมงานเสี่ยวิจิตรนะครับทางบ้านทรายขาวครับมื่อนี้ เอาล็อกเก้195แรงมาครับสีชมพูหวานแหววพี่น้อง ผู้บ่าววรเชษฐ์ เป็นโชเฟอร์นะครับ สำหรับผู้บตาเฮานี่ก็ลิ้นปิงตีนผีว่าสั่นพี่น้อง ฉายาของเพิ่นนี่สุดยอดครับ เอา ล็อกกี้ครับ โอ้ จมแล้วครับ ตกหลุมบ่ลม เอาดำเลยครับ ลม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 พี่น้อง เอา บาทเดียวครับ แจ๋ว <laughs> เอาไหมครับเอาไหม ลมนะครับ เดี๋ยวผมว่างแผนไหมครับ สวัสดีป้า สวัสดีครับ <laughs>
อะไรสดด้วยนี่
ไล่สดครับ <laughs> เฮ็ดยังครับนี่
เขาหยิบเพชรมองกูบ้านนี่แล้ว
โอ้ เฮ็ดมองปูบ้านบ่ เพิ่นสิถมเบิดเลยบ่ครับมองนี่ โอ้ครับผมครับผมโอ้เพิ่นสิเฮ็ดบ้านครับ โอ้ บ่ต่ำหรอกครับ เพิ่นสิถมที่เสมอกับถนนเนาะพี่น้อง บ่หน่อยละครับเฮ้ย ใส่ดินจำนวนมากที่เดียวครับ เดี๋ยวไปเทมาแต่ทางฝั่งของไอ้ถนนลาดยางเนาะครับ เอา ดับมาแต่พี่เลยบอกป้าบัดนี้ ดับลงมาย่ามาพี่เลย อ่ะลิ้นปิงตีนผีครับ L5018 เอาเดี๋ยวคลิปนี้ลากันสักนี่ละพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้า พอกันไหมครับ ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้อง เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ